สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม Stamp.phongpisit_read นะฮะแล้วก็
นโมค่ะ
วันนี้นะฮะเราจะมาแกะพัสดุนะครับจากรางวัล daifukusuperreviewer2 กันเองนะครับนี่หนังสือที่
เย้
สั่งไปมาแล้วนะครับกล่องใหญ่มากหนักด้วย
เฮ้ตื่นเต้น
เดี๋ยวเราแกะเลยนะฮะ ก็แกะครั้งแรกพร้อมกันนะครับไม่รู้ก่อนคือรู้แหละว่าซื้ออะไรมาแต่ว่า จำไม่ได้ เพิ่งสั่งแท้ๆแต่จำไม่ได้แล้วนะฮะเพราะมันเยอะมาก
ตื่นเต้นน่ะ ได้นิยายเยอะเลย โอ้แพ็คดีมากทุกคน
โอ้โห
ถ้าเกิดว่าไม่ตัดนะคะ อาจจะใช้เวลาในการแกะ ชั่วโมงหนึ่ง โอ้ ว้า แพ็คดีมาก
ขนส่งทำเป็นรูนะฮะดูก็รู้ว่าเป็นรูที่เขาใช้นั่นเกี่ยวแล้วดึงเอา
เออ
แต่ว่าเขาห่อมาดีก็เลย
อะ แพ็คที่หนึ่ง เอ
นี่สองแพ็ คนะครับ ก็
เคาะทำไม
เดี๋ยวแกะเลยนะฮะไม่ตัดด้วยนะครับ จะได้ดูกันพร้อมกันนะฮะ
ตัดเถอะมาอาจจะนาน
งั้นเดี๋ยวแกะเสร็จแล้วมาเจอกันนะครับแล้วก็นี่นะครับแกะออกมาแล้ว เยอะมากนะฮะกี่เล่มเอ่ยนับก่อน1
เอ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ฮะ12 เล่มเยอะมากเยอะมากนะฮะ ก็เดี๋ยวมีเล่มไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูนะครับอย่างแรกต้องดูนี่ก่อนเลยนะฮะ ที่คั่นหนังสือเยอะมาก นะครับอันนี้
อืม
แปลกๆนะโมดู ดิอันนี้คือที่คั่นจะให้มาตามเรื่องเลยนะฮะว่าสมมติเรื่องนี้อย่างผมมีพยุหะธาตุ พิสดารธาตุเนี่ยก็มีนะครับเจตนาร้ายก็มี
อืม
บางเล่มก็ไม่มีนะบางเล่มไม่มีเนี่ยเหมือนป้ายยาเราหรือเปล่า
ว่าแบบมีเล่มนี้หรือยังจ้าอย่างเงี้ยฉันมีนะจ้าต้องไปตามเก็บได
เนี่ย้เยอะมากนะฮะก็ มีใช้กันได้ เต็มที่เต็มทางเลย นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มพูดกันจากของที่เบิ้มที่สุดก่อนนะฮะกับชุดนี้นะครับ ในมือเนี่ย7 เล่ม
เออ
นะฮะใช่ไหม7 เนาะ
7 หรือ 8
7 เล่มนะครับแล้วก็รวมกับที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ย11 10 เล่มนะฮะ มี10 เล่มเอ๊ะเราเหมือนเราไปดูไว้มันทั้งหมด ถูกแล้ว10 เล่มถูกแล้วนะครับแล้วว่าครบชุดกับนักสืบกาลิเลโอ
อ่า อ่า
แล้วนะฮะอันที่ผมมีนะฮะก็จะเป็นแบบนี่เล่มดังที่สุดของเขาเลยนะฮะ
อืม
กลลวงซ่อนตายนะครับแล้วก็ สองเล่มนี้เคยพูดไปแล้วตอน wrap up ตอนบุหอเนาะ แล้วตามมาก็เป็น starter pack ถ้าเกิด เขาบอกว่าใครอ่านเคโงก็ต้องอ่านกลวงนะฮะแล้วก็พิษรักสั่งตาย
Starter Pack อ่า
แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ต่อกันนะ
อ่า
แต่เวลาแบบเขาจะแปะไว้ไงวิเล่มนี้ดัง เล่มนี้ดังนะเล่มนี้ดังนะแต่เขาไม่ได้บอกว่านี้เล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามเขาไม่ได้บอกแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาใครอ่าน
อืม อืมอืม
กลวงก่อนแล้วตามด้วยพิษรักอ่ะ มันจะมีความห่างเหินกันของตัวละครอืยู่
อ ม
นะครับซึ่งถ้าอยากจะตามเก็บให้ครบก็คือ10เล่มเนี้ย10เล่มนี้เลยรวมกับไอ้2เล่มนี้ด้วยนะฮะเนี่ยต้องเก็บ
อืม
ซึ่งผมไปถามเพื่อนมาแล้วนะครับเขาบอกว่าเล่มแรกเลยนะถ้าอยากจะตามอ่านซีรีส์นะก็คือซีรีส์นี้ฮะ
อืม
กาลิเลโอไขคดี13นะครับอันนี้ก็จะเป็นรวมเรื่องสั้น
อืม
นะฮะ แล้วก็ตามมาอีกหลากหลายซึ่ง จำไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าก็คือนี่แหละ10เล่มนี้คิดว่า น่าจะจบได้ก่อนสิ้นปี
ฮ่า
10เล่มนี้ไม่น่ายาก
เก่งเกินคุณนะ
นะฮะเพราะว่าเนื้อหาของอาจารย์เคโงอ่ะเขียนแล้วมันย่อยง่ายนะฮะมันซับซ้อนก็จืริงแต่ว่ามันไม่ได้ซับซ้อนจนถึงขั้นแบบ
อ ม โอ้ my god อะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือเปล่าวะเราต้องมานั่งแบบจริงเหรอวะเพราะว่าผมอย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนนั้นนะว่าอาจารย์เคโงอ่ะแกเขียนอันเนี้ยน่าจะเน้นมัน ไม่ได้เน้นว่าต้องสมจริงตลอด
อืม
คิดอะไรได้ก็น่าจะเขียนแบบ ใส่เต็มเรื่องความมันของเรื่องนะฮะเน้นบรรยากาศเน้นอารมณ์ในเรื่องอะเนาะ
อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะจบได้ก่อนสิ้นปี10เล่มนะครับแล้วถ้าเกิดอ่านจบปุ๊บผมจะไปตามนักสืบคางะต่อ
อืม
ซึ่งอยู่ในจักรวาล ไม่รู้จักรวาลเดียวกันไหมแต่เป็นของอาจารย์เคโง่แหละ
อ
นะคืรับก็เดี๋ยวเอาไว้อ่านแล้วจะมารีวิวนะฮะ
ม สบายแล้วเรา
ก็ เยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็น2เล่มที่นโมเขาเลือกมา
อ่า สองเล่มที่เลือกมานะคะก็คือ เจตนาร้ายเจตนาร้ายเนี่ยที่เลือกอันที่หนึ่งเพราะว่าปกเป็นรูปแมวนะคะเรามีลูกชายเป็นแมวแล้วก็เป็นแบบ cat person นะคะอะไรที่เป็นแมวก็เลือกไว้ก่อนแต่ว่าเหมือนตอนที่ไปงานไดฟูกุอะค่ะจะมีคนพูดถึงเจตนาร้ายเยอะ
มีกลุ่มที่ถกกันเรื่องเจตนาร้าย
ใช่ก็เลยแบบแอบได้ยินมาก็เลยเลือกเล่มนี้มานะคะแล้วอันที่สองก็คือเสพติดฆาตกรรมอันนี้เป็นเซตที่เหมือนออกมาแล้ว3เล่มใช่ไหมในซีรีส์นี้ก็เลยเอามาชิมก่อน1เล่มนะคะแล้วก็แน่นอนว่าถ้าชอบก็จะไปตามเก็บอีก2เล่มที่เหลือนะคะปกสวยมาก
ใช่ นักเขียนคนนี้เขามีเล่มอื่นด้วยนะของอาจารย์อันเนี้ยคุจิกิริอุอ่ะ
อืม
เขามีไซโคพาธที่รักเล่มมันก็ดัง
อ่า
แล้วก็เหมือนจะมีเล่มอื่นออกว่าไอ้เล่มใหม่ที่เขาเปิดปกให้ดูตอน
อืม
ในงานไดฟุกุก็มีและไอ้ฆาตกรรมน้ำแข็งอะไรอย่างไม่รู้
เออ
ก็มีนะฮะ
ชอบความฉูดฉาดของหน้าปกมากๆอ่ะแบบมันฉูดฉาดเหลือเกิน
อันนี้เป็นเล่มเรื่องอะไรนะ
เสพติดฆาตกรรม
ฮะมันจะมีเสพติดกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็เสพติดอะไรอีกอันหนึ่งผมจำไม่ได้แต่ว่าผมจะใจผมจะติดอยู่กับสองเล่มแรก
อ่า อ่าฮะ
นะฮะซึ่งเขาบอกว่าโหดทุกเล่มใครชอบอะไรโหดๆเนี่ยอ่านได้
สวยงาม เออ
นะครับใครไม่ชอบโหดๆอาจจะผ่านไปก่อน
อืม
แต่ผมไม่รู้ว่าเขา น่าจะผ่านไม่ผ่านนะฮะน่าจะอ่านได้อยู่ นะครับ
<laughs>
ก็เมื่อกี้ที่บอกว่ามีเจตนาร้ายเนี่ยอันนี้ปกผมซื้อมาเมื่อตอนมีนาปีที่ผ่านมา
อ่า
ปีนี้นะฮะกับในตายวันแต่งเล่มนี้ก็ดัง
เล่มนี้มีแต่คนพูดถึง
อยู่ในซีรีส์เดียวกันเห็นไหมสีปกมันจะเป็นทรงเดียวกันเนาะเวลาอาจารย์
อืม อ่า
เกงโง่เขาจะออกไปแบบซีรีส์ที่มันแบบต่อกันอะมันก็จะมีความปกแบบนี้อย่างกาลิเลโอก็จะดำๆใช่ป่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้
อืม อืม
นะครับอีกเล่มหนึ่งที่นโมเลือกก็หมดแล้วใช่ไหม
น่าจะมีแค่นี้
มี ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะก็เหลืออีก3เล่มนะแล้วก็เล่มนี้เนี่ยพี่โม รีไรโรสเขาให้มาเป็นเจโตพิสดารธาตุของสำนักพิมพ์กาลการที่อยู่ในเครือเดียวกับไดฟุกุนะฮะ
อืม อืม
ผมก็เลยสั่งอีก2เล่มนี้มานะครับจะได้ต่อเนื่องกันนะฮะ
อุ้ยปกแบบเลิศอ่ะ
บ่วงคาดราชดำเนินกับพยุหะพิสดารธาตุนะครับตั้งแต่ตอนนี้ครบ3เล่มแล้วนะฮะทำลายแบบนี้
เออเขาเรียงยังไงอ่ะ
เรียงกันถ้าเรียงเล่มที่ออกมาจะเรียงแบบนี้แต่ถ้าเกิดจะเรียงเรื่องเลย อันนี้จะเป็นอย่างนี้
ชอบปกอ่ะ
มันจะต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ สวยเนาะชูชาติ
เออฉูดฉาดเนี่ยชอบ เนี่ยดูชอบอะไรแบบฉูดฉาดอย่างเงี้ยคนดีไซน์ปกคนเดียวกันไหม <laughs> ชอบความเล่นสีแรงๆคือจริงๆจะเป็นคนชอบปกแบบคลาสสิกนิดนึงนะจริงๆแล้วแต่ว่าถ้าจะฉูดฉาดอะก็ชอบฉูดฉาดไปเลยแบบเนี้ย โหอันนี้คือแบบใช่
เบิ่มเบิ่มนะฮะเบิ่มเบิ่ม
ดี อืม
ก็ สวยเนี่ยอย่างที่บอกไปสวยอันนี้ถ้าเล่าถ้าใครดูคลิปไอตอนที่เราพาไป งาน
อืม
คุณศิวาเขาจะเล่าไปแล้ว
อืม
เล่าอีกรอบก็ได้เจโตพิสดารธาตุจะเล่าเกี่ยวกับคนที่มีพลังพิเศษจากโครงการในประเทศไทย
อืม อืม
เป็นการปลุกพลังธาตุขึ้นมาได้ นะฮะซึ่งในเล่มนี้ตัวเอกก็จะคุยกับผีได้
อืม
แล้วมันก็จะย้อนกลับไปเล่มหนึ่งที่ออกมานะครับกระบ่วงฆาตราชดำเนินเนี่ย
อ่าบ่วงข้าราชดำเนิน
มีผู้หญิงคนหนึ่งไปเช่าตึกเก่าอยู่
อืม
นะฮะเจอผี
อ่า
เล่นผีถ้วยแก้วก็เลยเอ๊ะมันแบบมีใครอยู่ในหลังนี้เปล่าวะ มันไม่ใช่ปกติบ้านแบบเนี้ย เล่นผีถ้วยแก้วแม่งเลยแล้วไลฟ์ไปด้วยนะ
ใช่ไลฟ์ชื่อ
ไลฟ์ไปด้วย
จำชื่อนางเอกได้เลยอ่ะชื่อจิงโกะ เออ
ถ้าใครที่รู้ทำไมผมถึงขำนะฮะจิงโกะมันแปลว่ากระจูผู้ชายนั่นเองนะแต่ว่าตัว
<laughs>
คุณศิวาเขาบอกไว้ว่าจิงโกะมาจากคำว่าปาจิงโกะ
เออตอนนั้นไม่รู้
ตอนเขียนนะแกไม่รู้แต่มันใช้ไปแล้วไง
เออมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็เลยตำเลยไปแล้วกันนะฮะส่วนมากแต่ว่าในห้องใครที่รู้ญี่ปุ่นขำหมดนะฮะ
เออ
ก็ในบทค่าที่บอกเขาเล่นผีถ้วยแก้วเล่าเรื่องผีไปแล้วเขาก็ลากไปถึง18พฤษภา
อืม
ทมิฬนะฮะก็
อืม
ตัวละครจากเล่มเนี้ย ก็จะ มามีบทในเล่มนี้ด้วย
อืม
นะครับส่วนพยุหะพิสดารธาตุเนี่ย เขาบอกว่า เป็นการตื่นขึ้นมานะฮะของตัวเอกในเล่มเจโตพิสดาร5เนี่ย
อืม
พร้อมกับประเทศไทยที่เปลี่ยนไป
อืม
กลายเป็นประเทศไทยที่ไม่ได้ปกครองด้วยระบบกษัตริย์แล้ว
อ่า
กลายเป็นคอมมิวนิสต์
อืม
นะฮะก็ ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหานั้นยังไงไม่รู้ว่า โลกในนั้นมันดีหรือไม่ดี
อืม
เนาะเพราะว่าแต่ส่วนมากก็คงไม่ดีแหละคอมมิวนิสต์
อืม
นะครับเราไม่ได้ bias อะไรนะแต่ว่าเท่าที่ดู <laughs> ก็ไม่น่าดีนะผมว่าทุกวันนี้ต่อให้มันจะแย่ไงก็ตามก็คงไม่ได้แย่ไปเท่ากับเป็นคอมมิวนิสต์ไปหรอก
<laughs> เออ
นะครับก็น่าสนใจหมดนะฮะอยากรู้เลยว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยว จบภายในปีนี้แน่นอน
อืม
ซัดรวดนะเพราะว่ามันไม่ได้ หนามากคิดว่าอ่านมาสักเวลา2 วันเล่มได้ นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นนิยายแบบเป็นซีรีส์อย่างเงี้ยมันจะมีความสามารถในการอ่านที่แบบ
อืม ชอบความมีเวลาในการอ่านมากค่ะ
ก็ตื่นตี 3ก็มีเวลาฮะตื่นตี
<laughs>
3แล้วก็นั่นแหละนะครับ <laughs> ก็จะมีเวลาอ่านเอง
อ่าน เออ
นะฮะผมตื่นมาอ่านนิยายส่วนเขาตื่นมาออกกำลังกายนะ
ใช่นโมจะตื่นตี 5ออกกำลังกายนี่แบบตื่นมาก็จะได้ยินเสียงพี่แตมแล้วก็แก๊กนโมสวัสดีครับ
ก็จะ เดินออกมาก่อนก็มาตัดคลิปนะฮะไม่ก็อ่านนิยายมี2อย่างประมาณนั้นนะฮะ
เออ
ก็เล่ม4เขาบอกว่าเนื้อหาจะไม่เกี่ยวกับอนาคต
อืม
ก็น่าสนใจนะเพราะว่า คุณศิวะเขาจะเล่ายังไงเพราะมันมีทั้งย้อนอดีตมีไปต่าง โลกคู่ขนาน
อืม
ไปอนาคตจะเล่าแบบไหนจะเล่าในทางแบบไหนเนี่ย
อืม
อยากรู้น่าสนใจดี นะครับแล้วก็เล่มสุดท้ายแล้วนะฮะกับเล่มนี้นะครับ กำแพงหมื่นลี้เวียงวังหมื่นปีนะฮะของสำนักพิมพ์สุขภาพใจนะครับเล่มนี้เนี่ยไม่ใช่หนังสือนิยาย แต่เป็นประวัติศาสตร์จีนนะฮะเกี่ยวกับกำแพงเมืองจีนแล้วก็วังต้องห้าม
อืม
นะครับอย่าง กำแพงเมืองจีนเนี่ยเป็นสิ่งที่ป้องกันประเทศของจีนมาอย่างยาวนานนะฮะเป็นฉากที่เห็นทั้งในหนังทั้งนิยายเยอะมาก
อ่า
นะครับแต่ว่าพอมันเป็นสิ่งที่ป้องกันประเทศก็จริงแต่ทำไปทำมามันเป็นเหมือนกรงขังคนในประเทศเหมือนกันนะว่าออกนอกเขตนี้ไปแล้วมัน ไม่กล้าออกอะออกไปคือไม่ปลอดภัยละ
อืม อืม
นะครับส่วนวังต้องห้ามเนี่ย อันนี้เขารบกันบนหลังม้ารบกันด้วยอาวุธด้วยการฆ่ากันด้วยฝีมือ อันนี้ก็ใช้ฝีมือเหมือนกันแต่เป็นฝีปาก
อืม
ฝีปากที่แบบเชือดเฉือนซ้อนอะไรนะ ซ่อนกลชิงอำนาจ
อ่า
หักสวาทเสวิร์ดอะไรก็โอ้โห
เออ
เรียกว่าดูเดือดนะฮะถ้าเกิดประวัติศาสตร์ประเทศที่ผมชอบมากที่สุดผมอ่านอังกฤษอเมริกาต่างประเทศผมอ่านประวัติศาสตร์เยอะผมชอบนะฮะเป็นชาวช่องด้วยของพี่ฟาโรสแต่ประเทศที่ชอบมากที่สุดนะก็คือประเทศจีนนะฮะถึงแม้ผมจะจำชื่อใครไม่ได้เลยก็ตาม
อืม ใช่ เออ
นะฮะ มันโอ้โหมันลึกซึ้งอะประวัติศาสตร์จีนหลายพันปีตั้งแต่แบบโหตั้งแต่ยุคตั้งประเทศเงี้ยถ้าเกิดจะเอาเท้าความย้อนกลับไปยุค โหยุคเทพนิยายเลยอะการแบบ ปฐมกษัตริย์ฮ่องเต้ที่ต้องสู้กันระหว่างเทพมารจัดตั้งสวรรค์อะไรเงี้ยโอ้โหมันเป็นลากยาวมาถึงจน รณรัฐมาถึงจินซีฮ่องเต้มาถึงราชวงศ์ถังโอ้โห
อืม
ชิงหมิง สุดยอดแล้วนิยายสามารถหยิบเอามา เล่าได้แบบเรื่อยๆตลอดทุกยุคทุกสมัยสามารถหยิบขึ้นมาแล้วก็เอาพล็อตที่อยากจะใส่เข้าไปได้หมดเลย
อืม
น้องโมเขาบอกว่าเขาอ่านนิยายอ่านหนังสือประวัติศาสตร์จีนเพราะอะไรนะ
เพราะว่าเบี่ยวจะได้ไปอ่านนิยายได้สนุกขึ้น
นะ
อย่างแบบประวัติศาสตร์อย่างน้ำโมอาจจะชอบดูพวกประวัติศาสตร์ที่เป็นแบบเครื่องแต่งกายในแต่ละยุคอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันจะแบบอย่างนี้ทุกคนสมมติว่าชั้นสนมอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบมงกุฎขนกระเตนของฮองเฮาใช่ไหมแล้วพวกกุ้ยเฟยอ่ะก็จะลดหลั่นกันลงมาแล้วเวลาอ่านนิยายจีนมันจะมีอย่างนี้
อืมอืม
ใส่เกินตำแหน่งเพื่อมาเหยียบหน้าฮองเฮา อ่า
ไม่เคยสังเกต
เป็นกุ้ยเฟยแต่แบบใส่มุกที่เป็นแบบเขาจะมีเป็นเสื้อมุกก็คือร้อยจากสายมุกทั้งหมดแล้วก็ใส่มาเพราะว่าฉันน่ะเป็นกุ้ยเฟยที่ได้รับความแบบ ได้รับความรักอะไรอย่างเงี้ย
รัก
มาใส่มาให้ใส่มาเจอฮองเฮาฮองเฮาแบบอีนี่นี่คือการเหยียบหน้ากันซึ่งหน้า หรือแบบรินชาแล้วล้นแล้วปริ่มคอ
อืม
เหยียบหน้าไล่แขก ชอบชอบอะไรแบบนี้มาก เราจะไม่ค่อยอ่านแบบอ่ะสามก๊กก็เรื่องหนึ่งใช่ไหมแต่จะชอบอ่านแนวแนวแบบผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงมันจะทะเลาะกันแบบ มันต้องสังเกตอะ
อืม
ผู้หญิงจะแบบสู้กันด้วยเสื้อผ้าใช่ไหมมันก็จะมีแบบอ่ะถ้าปักนกเกินมาหนึ่งตัวอ่ะอีนี่เกินฐานะสามารถเอาสิ่งนี้มาลงโทษได้ แบบหู มันเลิศ
เป็นอะไรที่ไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่ถึงขอให้ผมจะอ่าน
อ่า
ชิงอะไรชิงสวาทชิงอำนาจกันในวังก็ตามแต่สำหรับจะโฟกัสเรื่องกลยุทธ์
อ่า
แต่ไอ้เรื่องการเหยียบหน้ากันเนี่ยไม่ค่อยได้โฟกัสขนาดนั้น
ใช่ หลังม่านเขาจะบอกว่าผู้ชายต้องแบบแต่งภรรยา ไร้สามารถใช่ไหมถ้าเป็นจีนยุคเก่าแต่งภรรยาไร้สามารถคือเป็นภรรยาที่มีคุณธรรมก็คือแบบอย่าฉลาดมากอย่าอะไรมากแต่ถ้าแบบอ่านประวัติศาสตร์จีนเยอะๆอ่ะพวกผู้หญิงที่อยู่หลังอย่างเงี้ยมันสามารถทะเลาะกันเบื้องภายในอ่ะสามารถลากผู้ชายลงจากตำแหน่งได้เลยเพราะว่าไอ้เรื่องเนี้ยสมมุติว่าแบบ เป็น สมมติตระกูลนี้ต้อนรับหวังเฟยหวังเฟยต้องมาแต่ว่าอีลูกสาวตระกูลเนี้ยไปใส่สิ่งนี้ซึ่งไปตรงกับพระนามหวังเฟยหวังเฟยพูดมาหนึ่งประโยคอีตระกูลนี้ล่มได้เลย
อืม
ด้วยการที่แบบว่าเนี่ย เธอลูกสาวคนโตของเจ้าไปใส่อันนี้มัน เป็นการลบหลู่น้ำค่าชอบนะคะประวัติศาสตร์จีนมันเวอร์วังดี
ก็น่าสนใจดีนะทั้งประวัติศาสตร์ของเมืองจีนประวัติศาสตร์วังต้องห้ามประวัติศาสตร์
อ่า
จีนทั้งในนิยายทั้งในชีวิตจริงเนี่ย
อืม
ศึกษายังไงก็ไม่หมดครับ
ใช
ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเอาไว้เดี๋ยวอ่านแล้วจะมารีวิวให้ฟังกันนะครับ
่ อ่า
ก็จบแล้วนะฮะกับคลิปในวันนี้นะครับอาจจะไม่ยาวมากนะเพราะว่าหนังสือมันไม่ได้เยอะเนาะแล้วเราก็ยังเล่าอะไรไม่ได้ด้วยเพราะว่า
อืม ยังไม่ได้อ่าน
เราเพิ่งซื้อนะฮะ
ใช่
ปกติเวลาเราจะซื้อหนังสือเราก็จะมีการทาวเนาะว่าเล่มนี้เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไรแต่อย่างเล่มที่หยิบมาพูดเนี่ย
อ่า
ไม่ได้อ่านเลยอย่างของกาลิเลโอเนี่ยแค่เรารู้เฉยๆนะว่ามันเป็นเรื่องของนักสืบยุกาว่า
ใช่ อ่า
จำชื่อตำรวจไม่ได้นะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าไทยยุกาว่าเนี่ยคือไทยแมวดำ
อ่าแสดงว่าคุณตำรวจต้องเป็นไทยหมาโกลเด้นแน่เลย
ถูกต้อง
อันน่ะมันเป็น trope ที่แบบมันเคมีมันต้องอย่างนี้ทุกคน
สาววายเขาระบุมาให้ฮะ
ใช่
นะก็นั่นแหละคือนอกจากรู้ว่ามันมีกลิ่นไวน์ซึ่งมันไม่ได้มีกลิ่นไวน์จริงๆนะทุกคนเดี๋ยวผมพูดไปเห็นผมพูดบ่อยๆจะคิดว่าเป็นนิยายเกย์ไม่ใช่ไม่ใช่สาววายเขาแค่จินตนาการนะผม
<laughs>
ไปรับสารนั้นมาแล้วมันฝังอยู่ในหัวผมเฉย นะก็มันเป็นเรื่องราวของนักสืบของคดีทั้งหลายนั่นแหละ
เออ
นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเกิดเรื่องย่อเล่าไปมันก็จะแบบ หมดเนาะเรา
อืม
ผมไปอ่านรีวิวมาเล่าให้ฟังกันได้นะแต่ว่าผมก็จะไม่ตื่นเต้นตอนผมอ่านไงก็เลยเขาเก็บไว้อ่านเองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าตอนช่วงสิ้นเดือนของแต่ละเดือนเอา
อืม อืม
แล้วกันนะครับอย่างเจตนาร้ายเนี่ย ไม่รู้อะไรเลย นะฮะ อย่างพิสดารธาตุรู้เพราะว่าฟังกุศิลาเล่าไป
อืม
ในงานทอล์กไปแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เล่มอื่นๆก็ เท่าที่จำได้ก็ประมาณนั้น นะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับมารีวิวให้ฟังกันช่วงสิ้นเดือนแน่นอนนะฮะเดือนนี้อาจจะมีทั้งไดฟุกุแล้วก็หนังสือใหม่ในงานหนังสือด้วย
อืม
นะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะฮะว่าเราจะเอาเล่มไหนมารีวิวช่วงสิ้นเดือนบ้างก็ใครสนใจเนี่ยกดติดตาม ไว้ได้เลยนะครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ